คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะสืบเนื่องมาจากมาริโอ้ เมาเร่อและใหม่
อืม
ดาวิกาพลาดเดินแบบที่เซี่ยงไฮ้นะคะเนื่องจากว่าแบรนด์โดเช่แอนด์กาบาน่าเนี่ยเขาไปทำให้ทางการจีนไม่พอใจด้วยการปล่อยคลิปวิดีโอซึ่งเป็นคลิปที่ถูกนำเสนอออกมาผ่านแบรนด์นะคะเหมือนเป็นการไปเหยียดชาวจีนเข้า
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ อืม
ซึ่งทางการจีนก็ไม่พอใจที่แบรนด์นี้นำเสนอเชิงเหยียดวัฒนธรรม
ค่ะ
ล่าสุดนะคะใหม่ ดาวิกาที่มีคิวไปเดินแบบ
อืม
ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เธอบอกว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
และก็เคารพการตัดสินใจของฝั่งนั้นส่วนตัวเนี่ยยังไม่ได้พูดคุยเรื่องค่าเสียหายใดๆนะคะ
ก็ตกใจค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นค่ะคืออยู่หลังเวทีแล้วก็รอซ้อมแล้วทุกอย่างก็เงียบพอทุกอย่างเงียบเราก็เลย รู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะแล้วก็ตอนนั้น คือเพื่อนเพื่อนที่อยู่ข้างหลังเวทีก็เดินมาบอกกันว่าแบบเกิดอะไรแล้วเราก็เลยออกมา standby ข้างนอกก่อนเพราะว่าทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่งเลยค่ะตอนนั้นน่ะใหม่ไม่ได้กลัวเลยค่ะแต่ใหม่คิดถึงความถูกต้องแล้วใหม่ก็เหมือนเข้าใจความรู้สึกของคนมากๆเลยอะค่ะแล้วก็เราก็คือ ตรงนั้นใหม่ก็โอเคแล้วอะหมายถึงว่าใหม่ไม่ได้บกพร่องหน้าที่ที่ไปทำงานที่นั่นเลย
เขาจ่ายค่าเสียหายให้เราไหม
<laughs> ก็ที่จริงแล้วเราไม่ได้คุยถึงตรงนั้นค่ะใช่เพราะว่าใหม่ก็ไม่ได้แบบอยากที่จะต้องไปเอาค่าเสียหายหรืออะไรเพราะว่าหมายว่าตอนนี้มันบอบช้ำกันทุกคนนะคะ
จริงๆแล้วไม่ใช่แค่ดาราไทยในบ้านเรานะคะที่ไปร่วมงานคนจีนเองชาวจีนเองดาราจีนเองเขาก็มีความเคลื่อนไหว
ค่ะ ใช่ หลายต่อหลายคนค่ะ
คือดาราจีนเนี่ยออกมาบอกเลยว่าจะไม่ขอเป็น brand ambassador ให้กับแบรนด์นี้อีกต่อไปอันนี้คือจุดยืนที่ชัดเจนของชาวจีนนะคะเพราะเมื่อมี่คลิปการนำเสนอแบรนด์ออกมาแบบนี้มันก็กระเทือนไปหมดอ่ะ
อืม ค่ะ ใช ก็คืออันเนี้ย มันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมได้ทางใหม่ดาวิกากับมาริโอเองก็บอกว่าตัวเองทำหน้าที่ของตัวเองเนี่ยได้ดีที่สุดแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายก็แล้วกัน
ถูกต้อง ดีที่สุดแล้ว ค่ะ